สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ 3 สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะคะ จะเลือกจากหมายเลขที่ชอบหรือว่าเลือกจากหน้าไพ่ที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ เราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่ เลือกหมายเลข1หรือว่าเลือก หน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า 3 สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ <laughs> กำลังแอบแซวว่าจากหน้าไพ่เนี่ยน่าจะเป็น โรแมนติกอะไรสักอย่างที่โรแมนติกแน่ๆเลยนะคะ โอเค โอเคออกพร้อมกันเลย เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาขยายความจากไพ่ออราเคิลกันอีกสักนิดนึง ใบแรกเป็น The Moon นะคะ ตามด้วย Four of Swords ค่ะ โอเค Ten of Wands นะคะ Interesting ใบปิดท้ายเป็น Ten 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 โอเค Ten of เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ขอให้อันนี้ nine อันนี้ ten โอเค สามสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น <laughs> เรื่องแรกนะคะ เรามีความรู้สึกว่า ถ้าใครเป็นสายโสดเนาะ สายโสดก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีคนที่เข้าหาคนที่เข้ามาค่ะ ค่อนข้างเป็นคนที่ดูแล take care เราดีนะคะ บางคนก็จะเป็นสายเปย์เนาะ หรือว่าแบบเข้ามาเจือจุนอุปถัมภ์เราอะค่ะ จะมีคนเข้ามานะคะ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะ ต่อไป เดี๋ยวขอ พูดถึงคนนี้นิดนึงเนาะ ก่อนที่จะไปเรื่อง2เรื่อง3แป๊บหนึ่งนะคะ เรามีความรู้สึกคนนี้เขาแบบมีความ อบอุ่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบบมีความปกป้องคุณค่อนข้างมากเลย เข้ามาในฐานะไหนก็ได้นะคะ ฐานะคือ จะพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นในลักษณะคือเป็นกัลยาณมิตรเป็นคนอุปถัมภ์ก็ได้ แต่ลักษณะที่จะเข้ามาเนี่ยค่อนข้างปกป้อง ค่อนข้างดูแล แล้วก็แบบเอ็นดูเรามากๆเลย เหมือน เหมือนเป็น angel เหมือนเป็นนางฟ้าที่คอยดูแลเราอยู่เลยนะคะ บางคนอาจจะมาใน ลักษณะนี้ก็ได้นะคะ เหมือนนางฟ้าประจำตัวเนี่ยเขามาบอกเนาะเขามาเตือนเนาะว่าเขายังคอยดูแลคุณอยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรก็ตาม ในเรื่องที่สอง น่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับ ครอบครัวนะคะ ครอบครัวเนี่ย ด้วย ถ้าลิงก์กับไพ่นี้อันนี้เหมือนกับว่า มันเหมือนจะได้ ถ้าพูดถึงใน part ข่าวดี หรือมีเรื่องอะไรดีๆจากในครอบครัวเกิดขึ้นอย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าแบบอุปสรรคความหนักขวากหนามหรืออะไรที่แบบว่าเคยติดขัดกับครอบครัวค่ะ มันจะค่อยๆหายไป ถ้าแบบมีปมในใจกันอะไรกันก็เหมือนแบบมันจะดีขึ้นนะคะ เรื่องร้ายจะกลายเป็นดีที่ดีอยู่แล้วก็จะดีมากขึ้น อันนี้เป็นในส่วนของครอบครัวนะคะ หรือว่าแบบ ท้ายที่สุด จากที่แบบ ทางบ้านไม่เห็นด้วยกับอะไรสักอย่าง เหมือนอยู่ๆเขาก็แบบให้ไฟเขียวขึ้นมาค่ะบอกโอเคอะอยากทำทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ก็ได้หรือแบบอนุญาต มันเป็นลักษณะแบบ สัญญาณที่ดีจากทางครอบครัวค่ะ ไม่ว่าเรื่องที่คุณเจออยู่จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ คุณจะแบบจากที่แบบ ไปต่อยังไงดีน่านึกไม่ออก หรือกลายเป็นคนในครอบครัวเข้ามาช่วยเหลือ ยื่นมือเข้ามาดูแลอะไรบางอย่างให้กับคุณก็ได้นะคะ กลายเป็นว่าไม่ต้องสู้อยู่คนเดียวแล้วนะ มีทีม support มาช่วยแล้วนะคะ เรื่องที่3เป็นเรื่องเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณกังวลอยู่ อันเนี้ย เป็นความรู้สึกที่หนักหน่วงแล้วก็เหนื่อยมานานมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามหรือภาระอะไรบางอย่างที่คุณ แบกไว้อยู่ก็ตามนะคะ เหมือนแบบ ไอสิ่งที่คุณกังวลนะคะ ไอสิ่งที่คุณแบกไว้มานานอะ มีคนเข้ามาช่วย มีคนเข้ามา support หรือว่าปัญหากลายเป็นแบบว่าไกล่เกลี่ยได้นะคะ สิ่งที่คุณกังวลใจเนี่ย เหมือนกับร้ายเป็นดีเหมือนกัน เหมือนมีทั้ง ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรนะ ทางครอบครัวก็ดี หรือว่าเรื่องส่วนตัวที่คุณกังวลก็ดีเนี่ย เป็น เหมือน มันเหมือนมีอะไรเข้ามา หมุนผ่านไปอะค่ะ เปลี่ยนผ่าน เรานึกถึงไพ่ของอะไรนะ The Wheel of Fortune ขึ้นมาแวบหนึ่งเนี่ยแล้วมันให้ความรู้สึกประมาณนั้นนะคะ คือแบบอยู่ๆโชคชะตาก็พลิกเปลี่ยนเกมเฉยเลย สิ่งที่กังวลหรือว่าสิ่งที่ แบบนึกไม่ออกว่าจะไปไหนสักทีเหมือนมันอยู่ดีก็มีแสงสว่างวาบเข้ามาว่าอ้าวทางออกอยู่ตรงนี้เองเหรอ แบบ คือบางทีอยู่ต่อทั้งอยู่ตรงหน้าต่อหน้าเลยเนาะแต่บางทีแบบใจเรามันไม่ได้ไงใจเรายังไม่ได้เปิดรับ สิ่งดีๆเข้ามาเขาเข้ามาไม่ได้เนาะแต่นี่เหมือนแบบ เหมือนมีอะไรบางอย่างมาดลใจ ใช้คำนี้ออกแนวไสยศาสตร์นิดๆมันมีอะไรบางอย่างมาดลใจทำให้คุณพบทางออกนะคะ เจอแสงสว่างวิธีที่จะฝ่าฟันไปกับอุปสรรคกับสิ่งที่ตัวเองเจออยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องดี3อย่างของใครที่เลือกหมายเลข1ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลข2หรือเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า3สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ <laughs> อันนี้ตามมาเจอกันบ่อยมากเลยอะ ว้าว นี่ไงรอคอยอยู่ <laughs> ขออีกหนึ่งใบค่ะ ตามมาเช่นเคย <laughs> โอเค เชื่อแล้วว่ารักกันจริงนะคะ ตามมาเจอกันหลาย หลายกองเลย เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มนิดนึงนะคะ ว้าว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  Knight of Pentacles นะคะ เราเจอกันบ่อยไปแล้วไหม <laughs> Three of Cups นะคะ เอาซิและ Lover เอาซิเอาซิ เดี๋ยวดูก่อน อาจจะยังไม่เปิดเพิ่มนะคะ เราได้ความรู้สึกที่แบบชิลชิล ชิลมาก มีความสุขมาก ช่วงนี้แบบบางคนอาจจะแบบลันล้าอยู่นะคะ มีเสียงเพลงอยู่ในหัวใจเนาะ ช่วงนี้อารมณ์ดี มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ เรื่องดีอย่างแรกเลยนะคะ จะมีผู้ใหญ่หรือว่ามี คนที่ จะใช้คำว่าอะไรดี เป็น อยู่ รอบตัวค่ะ เป็นบริวารก็ได้ คือ เลเวลลงไปจากเราหรือว่าสูงกว่าเราก็ได้ คือมีคนเอ็นดูอะค่ะ จริงๆเราไม่ควรจะเรียกว่าใครเป็นเลเวลไหนเลยเนาะ <laughs> แต่คือกำลังนึกอยู่ว่า ถ้าจะบอกว่าคนผู้ใหญ่เขาเอ็นดูก็ใช่ แต่ทีเนี้ย ลูกน้องเขาก็ เหมือนมันได้ความรู้สึกสองด้านเลยค่ะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาก็แบบเอ็นดูเรามากๆเลย แต่ถ้าแบบว่า คนที่คอยช่วยเหลือเราละกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในทีมเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแบบ เหมือนคุณ อยู่ในทีมที่ดีอะค่ะ พากันไปสู่ที่ดีๆขึ้น ทำยอดได้ดีขึ้น มันมีความเป็น partner ที่ดีต่อกันนะคะ หรือว่าจะตีความเป็นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารก็ได้นะ อะไรที่เกี่ยวกับการงานหรือว่าเอกสารอะไรที่จะต้องเซ็นช่วงนี้ค่ะ มีแนวโน้มที่ดีมากว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ ตีความรวมๆไปได้เลยว่าเรื่องเด่นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องงานเนี่ย เรื่องงานการงานการเงินเนี่ย success สำเร็จ สูงเลยสูงมากๆนะคะ ถัดมา เป็นอันนี้จะค่อนข้างชัดเจนเลยเนาะ unexpected income เป็นการได้เงินมาอย่าง ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดหวังนะคะ บางคนอาจจะแบบ ในเรื่องของการโปรโมทก็ได้เนาะ แบบเจ้านายเขาเอ็นดูใช่ไหมเพื่อนๆก็คือแบบสนับสนุนมีทีมที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ ทำยอดได้ เจ้านายก็แบบโปรโมทให้เลื่อนขั้นให้นะคะ หรือว่า ได้มาในรูปแบบอื่นอาจจะเป็น ผู้ใหญ่เมตตาก็ได้นะคะ ญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวแบ่งอะไรให้เราก็ได้นะ หรือว่า ถ้าไม่ได้มาเป็นทรัพย์สินบางคนอาจจะมาลักษณะเป็นไอเดียก็ได้นะคะ เป็น partner เป็นไอเดียมา ทำให้ เราเนี่ยสามารถนำสิ่งนี้ไปเป็นไอเดียต่อยอดจนมันเกิด ผลลัพธ์ได้มาเป็นในรูปแบบของเงินนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรลุ้นโชคได้รับโชคแบบนี้ก็ตีความได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้นี่เด่นในเรื่องของการงานการเงินอย่างเดียวไม่พอเนาะ <laughs> มาต่อในเรื่องที่3จริงๆอันนี้มันเหมือนมันมีมากกว่า3แหละ แต่คิดว่าอาจจะเป็น ข่าวสารเกี่ยวกับความรักก็ได้นะคะ ในเรื่องที่3เนี่ย เรื่องความรักเหมือนจะได้ข่าวดีเลยนะคะ อาจจะแบบว่า รอแฟนอยู่เนาะ <laughs> รอเขาตอบกลับหรือเปล่า มีใครกำลังรอแฟนตอบกลับอยู่ตอนนี้ไหมคะ รอแฟนตอบข้อความก็ได้นะ หรือว่าแบบ รอการได้เจอกันก็ได้นะคะ เหมือนแบบ มีอะไรที่คุณสองคนแบบนึกอยากที่จะวางแพลนด้วยกันอยู่อะค่ะ จะไปเที่ยวด้วยกัน จะไปเจอกัน มันเหมือนมันมีแพลนอะไรบางอย่างที่คุณมีอยู่ในหัวเนี่ย แล้วก็รอว่าเขาจะ action ยังไง เขาจะคิดยังไงกับเรื่องนี้นะคะ ประมาณนี้เลย เราเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นความรักก็ดีหรือหน้าที่การงานก็ดีเนาะ ดูเหมือนว่าแบบ มันให้ความรู้สึกที่ เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดเลยคือมันห้อมล้อมรอบล้อมไปด้วยความสำเร็จความมั่นคงความสุขนะคะ แล้วก็ มันไม่ได้เป็นความสุขที่เข้ามาแบบว่าเฉียวเฉียวด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานก็ดีหรือความรักก็ดีอะค่ะ มันเหมือนมันเป็นการสร้างฐานอยู่ตรงนั้นเลยนะมันไม่ใช่แค่แบบเป็นโชคดีที่เกิดครั้งเดียวแล้วก็หายไปแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบลักษณะของสิ่งดีๆอะค่ะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแบบเนี้ย ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะคุณก็จะไต่เต้าขึ้นไปหรือว่าแบบ เขาเรียกอะไรอะ ขึ้น step ขั้นของอายุการงานไปเรื่อยๆค่ะมันไม่ได้หยุดแค่นี้เนาะการเงินก็เหมือนกันนะ เหมือนคุณจะแบบ มีคนคอยดูแลคือไม่คุณจะไม่ ตกระกำลำบากอะไรแบบว่าแย่ตลอดเวลาจะมีคนมาช่วยจะมีคนส่งอันนี้มาให้จะมีคนแบบว่าเจือจุนอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ถึงคือต่อให้ ขลุกขลักบ้างแต่ก็ไม่นานนะคะแต่อันเนี้ยมันมาจากพื้นฐานของตัวคุณด้วยนะคะเพราะว่าคุณเนี่ยเวลาคุณมีคุณก็ช่วยเหลือคนอื่นไงถึงวันที่แบบ คุณต้องการความช่วยเหลือเนี่ยโหมือมาเพียบเลยนะคะเพราะว่าเคยไปช่วยคนอื่นเขาไว้แล้วก็แบบช่วยไว้เยอะด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะมีแต่เรื่องน่ายินดีทั้งนั้นเลย <laughs> ยินดีด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น3สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นของหมายเลข2นะคะ รับไว้เฉพาะ ลืมไปหนึ่งประโยคขอบคุณที่รับฟังค่ะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะสุขกายสุขใจนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลข3หรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า3สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ว้าว เจอกันอีกแล้วสวัสดีจ้า <laughs> ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ โอเค ขอเปิดไพ่เพิ่มหน่อย อุ๊บ หล่น แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวต้องตามไปเก็บไพ่หล่นหนึ่งใบ Judgment Queen of Cups เดี๋ยวขอเก็บไพ่สักครู่นะคะ มาแล้วค่ะ ก้มไปเก็บเรียบร้อย เป็น Knight of Pentacles Judgment แล้วก็ Queen of Cups จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณหรือว่า บางคนเนี่ยอาจจะมีญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ คอยดูแลคุณอยู่นะ ให้ความเอ็นดูทั้งที่ยังอยู่แล้วก็อยู่บนฟ้าแล้วนะคะ คอยดูห่วงใยคุณอยู่เสมอเลย อีกอันนึง ที่จะเป็น ความหมายได้ก็คือ เหมือนตัวคุณเองตอนนี้ค่ะ กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่ง กลับมาโฟกัสที่ความสุขของตัวเอง กลับมาตามหาสิ่งที่ ตัวเอง ต้องการ นะคะ หรือว่าแบบ ท้ายที่สุด passion อะไรที่ อยู่ใน safe zone มานานได้เวลาเอาละ เราจะทำตามความฝันของเราสักทีนะคะ อันนี้เป็นเรื่องแรกนะ เรื่องที่สอง สิ่งที่คุณกังวลใจอะค่ะ มันคล้ายๆกับว่า เราบางทีความคิดเราก็ มันก็วิ่งไปวิ่งมาเนาะบ่อยๆครั้งเราโดยเฉพาะวันที่เราเศร้าใจหรือว่าใจเราดิ่งนะ เราจะวกกลับไปหาคนที่ทำให้เราเจ็บ <laughs> มีใครเคยเป็นไหมในคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อย เราจะวกกลับไปหาคนที่ทำให้เราเจ็บ ไพ่อยากจะบอกว่าใครก็ตามนะคะที่เคย ทำไม่ดีกับคุณเนาะหรือว่า เคยทำร้ายอะค่ะ เราจะบอกเสมอเลยว่าทุกครั้งที่โดนใครทำร้ายนะ อย่าเอาความผิดของเขามาป้ายตัวเองแปลว่าสมมุติเนาะยกตัวอย่าง ถ้ามีใครคนนึงบอกเลิกเราแล้วเดินออกไปจากชีวิตเรา อย่าคิดว่าฉันไม่มีค่าพอให้คนคนนั้นรักเลยหรอ เราไม่ดีพอหรอ คนอื่นดีกว่าเราใช่ไหมเขาถึงเลือกคนนั้น ไม่ใช่นะคะ ใครก็ตามที่ทำเรื่องไม่ดีกับเราอะ Labor อันนั้นนะคะ สิ่งที่เขาทำการกระทำของเขา หมายถึงตัวเขา 100% ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย จริงอยู่ในความสัมพันธ์มันมีเรื่องอะไรประกอบทั้งหมดนะคะ เราจะไม่โทษว่าเป็นความผิดของใคร แต่อย่าใส่ร้ายป้ายสีตัวเอง เราก็ให้รู้เอาไว้ว่าทุกคนนะคะมีเวรกรรมต่างคนต่างกรรมต่างวาระต่างที่มา เราก็จะต้องไปชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ ฉะนั้นถ้าเรามั่นใจว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะคะ บางทีการที่เขาออกไปอาจจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณก็ได้ค่ะ วันหนึ่งคุณจะบอกตัวเองว่าขอบคุณมากเลย ที่ทิ้งเราไป ทำให้เราเจอคนที่แบบน่ารักที่สุดดีที่สุดขนาดนี้นะคะ ค่ะ ตามมาด้วยในเรื่องที่3เนาะ เรื่องที่3ชัยโย <laughs> ในที่สุดเราก็ฝ่าฟันมรสุม การเงิน อุปสรรคทางการเงินมาได้สักทีนะคะ เราว่า มีคนเคยบอกเราว่าทุกที่หนักที่สุดไม่มีอะไรเท่าทุกที่ไม่มีจะกิน <laughs> เวลาเราฟังนี้ที่ไรเราจะรู้สึกขำแห้งๆมากเลย คือขำในความเป็นเรื่องจริงของมันนะคะ แต่ข่าวดีของคุณก็คือ no more ไม่มีอีกแล้วเนาะ ชีวิตต่อจากนี้ไปอะค่ะ ชีวิตของคุณนะมีแต่จะดีขึ้น จะดีขึ้น ถ้าเคยแบบว่า เคยตกไปอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดอะค่ะ คุณจะไม่ตกไปอยู่ตำแหน่งนั้นอีกแล้ว ชีวิตของคุณจะดีขึ้น จะเจริญขึ้นนะคะ ในทุกๆด้าน ในทุกๆเรื่อง หน้าที่การงานความสุขส่วนตัว การเงินความรักนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ไพ่บอกว่า เพราะว่า คุณมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่หาได้ยาก คือ คนที่เขามีเราให้อะในความคิดส่วนตัวของเราเนาะ เรามีความรู้สึกนั่นก็ปกติก็เป็นเรื่องดีนะคะ น่าชื่นชม แต่ว่าก็ปกติ เพราะเรามีเราก็ให้เนาะ ทีนี้ ของคุณเป็นขั้น advance คือ คุณสามารถให้คนอื่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอว่าตัวเองจะต้องมีอะไรก่อน คือมีแค่ไหนก็ให้แค่นั้นนะคะ ไม่มีเงินก็ให้อย่างอื่น ให้เป็นความสุข ให้เป็นทีม support ให้เป็นมือที่คอยเช็ดน้ำตาใครบางคน เป็นความสุข เป็นแสงสว่างของใครบางคน คุณคือคนคนนั้นนะคะ ความดีเล็กน้อยเหล่านี้ค่ะ มันหล่อหลอมตัวคุณมา แล้วก็มันค่อยๆจะทยอยส่งผลให้คุณเห็นแล้วนะคะ ชีวิตคุณจะดีขึ้น มีความสุขขึ้น เพราะว่าคุณได้เคยให้คนอื่นมานะคะ ยินดีด้วยนะ อันนี้ก็เป็น 3 สิ่งของ กลุ่มที่ 3 นะคะ สิ่งดีๆ 3 สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย